อ่ะเด็กๆมาดูข้อ สามจุดเก้า ต่อเนาะเรื่องการแก้สมการ ทีนี้ในข้อสอบอัตนัยเนี่ยครูจะให้พวกเราเนี่ยแสดงวิธีการตรวจสอบคำตอบด้วย ดังนั้นหนูก็ต้องศึกษาวิธีการตรวจสอบคำตอบเนาะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าการแก้สมการและตรวจสอบคำตอบเนี่ยเป็นยังไงสำหรับข้อที่เก้านะครับเฉลยคือเอ่อข้อนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยาก หนูดูเลยว่าเราจะใช้เทคนิคไหน ครูขอใช้การคูณไขว้เนาะ การคูณไขว้เนาะ ก็เอาสามไปคูณอยู่กับไอ้ก้อนบ้านี้ก็คือ x บวกสิบสอง เอาห้าขึ้นไปคูณอยู่กับไอ้ก้อนบ้านี้ก็คือ x ลบเจ็ด อ่ะลองมาดูเลยนะว่าทำยังไงก็จะได้เป็น สาม คูณอยู่กับ x บวกสิบสอง สเต็ปนี้เนาะแล้วก็จะเท่ากับห้าคูณอยู่กับก้อน x ลบเจ็ดในวงเล็บเนาะ ดังนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ สามคูณสิบสองได้ สามสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าคูณ x ได้ ห้า เอ็กซ์ ห้าคูณลบเจ็ดได้ลบสามสิบห้า จากนั้นก็ทำการจับกลุ่มหาเพื่อน ใครเป็นเพื่อนกันบ้าง สาม เอ็กซ์ เป็นเพื่อนกับ ห้า เอ็กซ์ สามสิบหก เป็นเพื่อนอยู่กับลบสามสิบห้า ทีนี้ครูก็ ขอเขียน ห้า เอ็กซ์ ไว้เฉย สาม เอ็กซ์ บวกอยู่ครูย้ายมาเป็นลบ สาม เอ็กซ์ แบบนี้เนาะ ก็จะเท่ากับ สามสิบหก สามสิบห้า ลบอยู่ย้ายไปเป็นบวก สามสิบห้า แบบนี้ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด x เดียวก็เลยเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง เพราะว่า สอง คูณอยู่ย้ายลงไปหาร ทีนี้ก็ขอตอบแบบนี้ก็พอ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปแทนค่าเพื่อตรวจสอบเนาะ อ่ะเรามาดูวิธีการตรวจสอบเลยนะครับ ตรวจสอบคือทำยังไง ตรวจสอบ อ่ะครูขอ อันนี้คือตรวจสอบเนาะ ก็คือครูขอแทน x เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง ที่เราหาได้ตัวนี้เนาะ ขอแทนลงในสมการ ลงในสมการที่โจทย์ให้มา ก็คือตัวนี้นั่นเอง แทนลงไปเลย ตรงไหนมี x ครูแทนด้วย เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง ตรงไหนมี x เนาะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เอ่อ เป็น เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง แบบนี้เนาะ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง ไฮไลท์ไว้ด้วย เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง บวกกับ สิบสอง ปิดวงเล็บ แต่มีการซ้อนด้วย ห้า นี้ เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง แล้วก็ลบกับ เจ็ด แต่ว่ามีการซ้อนด้วย สาม นั่นเอง โอเคเนาะ ได้ไหม ได้ไหม จากนั้นทำไงต่อ การ เขาเรียกอะไร การบวกลบเศษส่วนจะต้องทำยังไงให้เท่ากัน ทำคอรนอเนาะ ดังนั้นหนูก็คูณสองทั้งเศษและส่วนตรงนี้ ด้านบนก็จะได้ว่า จะได้เป็น เก้าสิบห้า ส่วนสองเนาะ แต่ว่าซ้อนกับอะไร ซ้อนกับห้าอยู่ เรียบร้อย ถัดมาตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็ใช้หลักการเดิมเหมือนกัน ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด ส่วนสอง แต่ว่าซ้อนด้วยอะไร ซ้อนด้วยสาม เรียบร้อย จากนั้น ตัวนี้มันเป็นการหารอยู่เนาะ ครูขอมองเป็น ห้า ส่วนหนึ่ง กับ สาม ส่วนหนึ่ง ได้ไหม มันหารอยู่เนาะ ไอตัวเส้นแดงๆเนี่ยมันหารอยู่ ครูก็ขออนุญาตกลับเศษเป็นส่วนเนาะ การ การหารเศษส่วน มันคือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น เก้าสิบห้า ส่วนสอง คูณกับ หนึ่ง ส่วนห้า เนาะ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ส่วนสอง คูณอยู่กับ ตัวนี้ได้ สาม ส่วนหนึ่ง เนาะ ครูเขียนผิดเนาะ กลายเป็น หนึ่ง ส่วนสาม นะ อ่ะ แล้วก็ตัดเลขให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้เป็น สิบเก้า ตัวนี้ได้เป็น สิบเก้า เหมือนกัน ดังนั้นหนูก็จะเห็นว่า สิบเก้า ส่วนสอง เท่ากับ สิบเก้า ส่วนสอง เป็นสมการที่เป็นจริง เพราะว่าสองข้างเท่ากัน ดังนั้นเราก็สรุปตอบนิดนึง ดังนั้นไอ้ที่เราแทนค่าไปเนี่ยก็คืออะไร x เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง เนาะ x เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสอง เป็นคำตอบของสมการ อ่ะ อาจจะเขียนไม่สวยมากเนาะ เรียบร้อย สำหรับข้อนี้ใครที่ดูมาจนถึงท้ายคลิป ขอให้พวกเราเขียนเช็คอิน เช็คอินเนาะ ขออนุญาตให้พวกเราเขียนเช็คอิน เช็คอินเอาไว้ ด้านหน้าข้อเก้าแบบนี้ ด้านหน้าข้อเก้าเนาะ สำหรับเลขที่ สามสิบแปด สามสิบสี่ ยี่สิบสอง สิบหก ให้วาดสัญลักษณ์ต้นไม้ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า midterm แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าสู้ๆ เขียนคำว่าเช็คอิน แล้วก็วาดกล่องสีดำไว้ให้ครูด้วย หน้าข้อเก้า หน้าข้อ สามจุดเก้า เนาะ เรียบร้อย